สวัสดีครับ สวัสดี ลูกๆนักเรียนปลายทางทุกๆท่านนะครับ ครับในคลิปนี้นะครับคุณครูจะมาสอนนะครับ การเป่าขลุ่ยง่ายๆนะครับนะ ขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับโดยการอ่านโน้ตสากล นะครับนะหลังจากที่คุณครูได้เคยสอนทฤษฎีโน้ตสากลเบื้องต้นไปแล้ว นะครับเมื่อก่อนที่จะนะครับ หยุดเรียนในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับ ในทฤษฎีโน้ตสากลเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวครูทบทวนให้ นะ แป๊บหนึ่งนะครับ ในทฤษฎีสากลนะครับ ก็จะมีบรรทัดห้าเส้นนะครับบรรทัดห้าเส้น ประกอบด้วยนะครับเส้นขนานกันทั้งห้าเส้นนี่แหละนะครับนะคร่าวๆก็นับเส้นข้างล่างนะครับมีอยู่ห้าเส้นนับจากข้างล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆ นะครับนะส่วนตัวนี้ก็มีสี่ช่องนะครับช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่นะครับ ไปเรื่อยนะครับสำหรับตรงนี้ ตัวโน้ตนะครับก็จะเป็นโน้ตตัวกลมตัวขาวตัวดำขบเบ็ดหนึ่งชั้นขบเบ็ดสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นไปเรื่อย นะครับแต่ ในวันนี้นะครับนะคุณครูจะสอนนักเรียนแค่ถึงโน้ตขบเบ็ดหนึ่งชั้น นะครับ สำหรับตัวโน้ตก็อย่าเพิ่งไปรู้จักมันนะครับ นะก็เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้า อันนี้เยอะเดี๋ยวจะสับสนนะครับนะ ค่าของตัวโน้ตต่างๆนะครับ ก็ การเปรียบเทียบค่าตัวโน้ตนะครับโน้ต ตัวกลมหนึ่งตัวนะครับก็แบ่งเป็นตัวขาวได้สองตัว นะครับประมาณนี้ตัวขาวสองตัวก็แบ่งเป็นตัวดำได้สี่ตัวนะครับจะค่อยๆเพิ่มไปนะครับคูณสองขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับนะ ตารางเปรียบเทียบค่าตัวโน้ตนะครับค่านับต่างๆ นะครับตัวนี้ นะครับ ถ้าการเป่าใน บรรทัดห้าเส้นในกุญแจซอนนะครับกุญแจประจำหลัก นะครับ ถ้าจังหวะอยู่ที่สี่ สี่นะครับค่าโน้ตตัวกลมก็จะมีค่าเท่ากับสี่ ตัวขาวก็จะมีค่าเท่ากับสองนะครับตัวดำเท่ากับหนึ่งแล้วก็ขบเบ็ดหนึ่งชั้นเป็นครึ่งจังหวะ ในส่วนของการนับหรือการเป่ายังไงนั้นเดี๋ยวคุณครูจะ ไปสอนอีกทีนะครับ นะตัวหยุดต่างๆก็เคยเรียนมาแล้วตัวหยุดตัวกลมตัวหยุดตัวขาวนะครับตัวหยุดตัวดำขบเบ็ดหนึ่งชั้นนะสองชั้น นะครับเดี๋ยวนักเรียนค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆสำหรับนักเรียนที่มาใหม่นะครับที่ยังไม่ได้เรียนขลุ่ยนะครับก็ นะครับค่อยๆศึกษาไปก็แล้วกันนะครับ มีเส้นน้อยนะครับเส้นน้อยก็บนเส้น ในบรรทัดห้าเส้นนอกจากการเขียนโน้ต นะครับคนเขียนโน้ตอยากให้โน้ตนั้นมันสูงขึ้นนะครับเลยบรรทัดห้าเส้นในเลย คีย์เสียงต่างๆนะหรือต้องการให้ต่ำลงก็จะมีเส้นน้อยนะครับ แล้วก็กุญแจประจำหลักนะครับในที่นี้จะสอนกุญแจซอนนะครับหรือ G clef นะครับ G clef นั่นเองนะครับ นะกุญแจซอน หัวกุญแจซอนจะอยู่บรรทัดที่สองนะครับเพราะฉะนั้น นะครับโน้ตโน้ตที่อยู่ในเส้นที่สองนะครับก็จะ เป็นเสียงซอน นะครับนะประมาณนี้คร่าวๆนะครับในการทบทวน ทฤษฎีโน้ตสากลเบื้องต้นให้นะครับ ในเรื่องต่อไปนะครับนะการไล่เสียงการจับขลุ่ยรีคอร์เดอร์ นะครับขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับจะประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันนะครับมีส่วนหัวนะครับนี่ส่วนหัว นะ ส่วนกลางนะครับถอดได้นะสามส่วน ไปซื้อมานักเรียนต้องดูด้วยนะครับถอดให้ได้สามส่วนทุกวันนี้นะครับนะเพื่อสะดวกต่อคนถนัดซ้ายและถนัดขวานะครับนะส่วนหัวนะครับส่วนกลางและก็ส่วนท้าย นะครับเวลานักเรียนประกอบกันนะครับนะขลุ่ยส่วนหัวกับส่วนกลางนะครับมันจะมีเส้นข้างๆ นะครับเส้นอยู่ข้างๆสองข้างเอาให้มัน ตรงกันนะครับ หมุนให้มันตรงกัน นะครับหมุนมันตรงกันส่วนข้างล่างนะครับก็ใส่ไปปกตินะครับก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้ นะครับปกตินะครับคนส่วนใหญ่นะครับจะเอามือซ้ายนะครับมือซ้ายแขนข้างซ้ายของเราเนี่ย จับนะครับขึ้นข้างบนสามนิ้วหนึ่ง สอง สามนะครับข้างล่างมือขวานะครับสี่นิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ถนัดนะครับจะเอาขวานะครับขึ้นข้างบนก็ได้นะครับแล้วเอาซ้ายลงล่าง แต่ว่าให้หมุนส่วนตรงนี้นะครับที่ส่วนท้ายมันเนี่ยที่เขาทำมาให้หมุนได้ก็เพราะอย่างนี้นะครับ เพราะเผื่อคนที่ถนัดนะครับไม่เหมือนกัน นะบางคนถนัดเอาซ้ายขึ้นบนเอาขวาขึ้น ลงล่างนะครับบางคนถนัดเอา ซ้ายลงล่างขวาขึ้นบนนะก็แล้วแต่นะครับความถนัดของแต่ละคนนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ นะครับตามขลุ่ยของเราก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของตำแหน่งขลุ่ยต่างๆนะครับนะคุณครูก็ได้สอนไปแล้วนะครับนักเรียนคงจำได้นะครับตาม โน้ตที่ให้ไปนะครับก็ นี้เป็นการมาทบทวนให้นะครับทบทวนให้นะครับว่า โดอยู่ตรงไหนนะครับปิดหมดนะโด นะครับเรเปิดขึ้นมามีนะครับฟา สามนิ้วก็จะเป็นซอนลาทีโด สูงเรนะครับเรสูงก็จะเปิดนิ้วโป้งขึ้น นะครับประมาณนี้ไล่ลงไล่กลับนะครับนะ ไปกลับไปกลับนะครับ ทีนี้นะครับนะเนี่ยครูมีภาพโน้ตให้นะครับในอัตราจังหวะ สี่ สี่ นะครับโน้ตตัวกลมนะครับนักเรียนก็จะเป่ายาวเป็นสี่จังหวะนะครับวันนี้จะมาสอนโน้ตตัวกลมอย่างเดียว ให้นักเรียนออกเสียงคำว่า ทู ทูทอทหารสระอูนะ ทู นะสมมุติทูสี่จังหวะทู ก็หยุดนะครับทู หลักการเป่าให้นักเรียนค่อยๆ นะครับพ่นลมออกมาไม่ใช่นักเรียนตืมทูออกมาเลยไม่ใช่ให้นักเรียนค่อยๆทูนะทูออกมาค่อยๆนะครับสี่จังหวะทู นะ ดูครูเป่าให้ดูนะครับ นะครับ การไล่สเกลนะครับไล่ขึ้นไล่ลงแค่นี้เองนะครับนักเรียนไปกับแต่ว่า ครูจะไล่เป็นนะครับตัวโน้ตนะครับ ตัวนี้นักเรียนมาดูตัวโน้ตนะครับที่จะให้ไล่ นะครับนะแบบฝึก ไล่สเกลตัวโน้ตตัวกลมนะครับโน้ตตัวกลมมี อยู่สี่จังหวะนะครับโด หยุดนะฮะ ทู หยุดนะครับ โอเค นะ เวลาเป่าอ่ะตัวนี้มาดูในในในสองบรรทัดนี้นะครับอาจจะไม่เหมือนกับโน้ตที่อ่า ที่คุณครูให้ไปคือมันมีบรรทัดเดียวแต่ตัวนี้คุณครูเพิ่มมานะครับ ที่ให้ไปเป็นบรรทัดเดียวคือนะครับคุณครูเอาฟลุตนี่มาแทนขลุ่ยนักเรียนนะครับแล้วก็ เพิ่มจังหวะมานะครับเพิ่มจังหวะเคาะนะครับนะดรัมเซตมาเคาะเพื่อให้ นักเรียนได้ฟังจังหวะไปด้วย นะครับแล้วก็เป่าตามไปด้วย นะครับโอเคนะครับโด ปิดหมดนะครับเร มี นะครับฟา ซอน ลาทีโด เรปล่อยนิ้ว นะครับนิ้ว นะโดยที่ใช้มืออีกข้างหนึ่งประคองประคองขลุ่ยไว้ด้วยเวลาเปิดนิ้วโป้งนะครับแค่นี้เอง นะครับ โอเค เราลองมาเริ่มกันดูนะครับลองมาดูนะ ฟังนะครับ หนึ่งสองสามป้ายโด มาครับ เปิดนิ้วแรกขึ้น ป้าย สองสามสี่และ สองสามสี่และ สองสามสี่ลาสองนิ้ว สองสามสี่และนิ้วเดียวสองสามสี่โดสูง สองสามเปิดนิ้วโป้งข้างล่าง สองสามปิดนิ้วโป้งมาโดสูงสองสามตัวที่ สองสามสี่และลาไล่ลงมาเรื่อยๆครับสองสามสี่และซอนสองสามสี่และฟาสองสาม สองสามสี่เรค่อยๆผ่อนลมลงครับเสียงต่ำค่อยๆผ่อนลงหายใจลง โอเค เป็นไงครับ รอบแรกนะครับรอบแรกนะนักเรียนพยายามพยายามใช้ลมให้มัน อย่าทำให้แก้มป่องนะครับ ให้นักเรียนบีบปากเข้าไปบีบปากนะครับลมออกมาน้อยๆให้ทูทูเบาๆ เห็นไหมมันจะได้เสียงโดนะครับ นะปิดจะเป็น เป่าให้เสียงมันเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับไม่เงอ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  นะครับ โอเคนะครับลองใหม่นะคุณครูจะนะครับลองให้นักเรียนเป่าอีกรอบนะครับนะเตรียมตัว นะครับนั่งตัวให้สวยยืดตัวให้ตรงนะครับจับขลุ่ยให้สง่างาม นะครับในการจัดตัวเองนะครับ ระวังนะ หนึ่งสองสามไป เรครับ สองสามสี่และ หายใจตรงและนะครับสามสี่และ สองสามสี่และ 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 สองสามสี่และเลสูงครับ ปิดข้างล่างเหมือนเดิม ตัวที่ ลา เตรียมซอนครับซอนสองสามสี่และฟา สองสามสี่และมีค่อยๆผ่อนลมลงเบาๆครับ สี่และเรสองสามสี่และโดสองสาม โอเค นะครับนะ เป็นไงครับ นะ ใครได้บ้างใครไม่ได้บ้างก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนะมามาเรียนที่โรงเรียนเดี๋ยวคุณครูก็จะเทรนอีกทีนะครับอ่าทีนี้คุณครูจะเปิดโดยที่นะครับคุณครูจะนับแค่ให้ขึ้นต้นจนจบ นะครับแล้วก็นักเรียนก็ปฏิบัติเองนะครับลองดูนะ ระวังนะครับยืดตัวตรงขึ้นนะครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามไป โอเคครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ค่อยๆฝึกนะครับ ค่อยๆฝึก ฝึกไปนานๆ เดี๋ยวก็จะเกิดความชำนาญนะครับ แล้วก็จะเก่งขึ้นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ลูกๆนักเรียนนะครับ ได้ตั้งใจฝึกฝนนะครับอ่าแล้วก็ ให้รักษานั้นรักเสือรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ในการ ไปไหนจะมาไหนมาไหนไปไหนนะครับ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ นะเดี๋ยวพบกันนะครับในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ